สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีวันอะไรนะ วันนี้เราจะมาทำปลาหมึกเสียบไม้ย่างด้วยจ้า นี่จ้า กำลังจะวอร์มเตาอยู่จ้า นี่จ้า หมึกเสียบไม้เรากำลังชุบน้ำซอสของเราเลย หนักมาก ตอนนี้เราก็เริ่มวางไม้แล้วนะจ๊ะ ย่างแป๊บๆ ก็อาจจะเสร็จแล้ว วอร์มเตาอยู่จ้า น้ำซอสเรา อันนี้เป็นไอ้ปลา ไอ้คอหมึกเด้อ น่าทานมาก ทำขายก็ปัง ทำกินก็อร่อยเด้อจ้า จ้า เราจะไม่ย่างให้มันสุกมากเกินไปนะ เพราะกินไม่อร่อยจ้า ให้มันแบบยังแบบเหนียวๆ หน่อย ถ้ามันย่างให้มันกรอบแล้วมันจะไม่ค่อยอร่อยนะจ๊ะ สำหรับเรานะ หอมเลยจ้าตอนนี้ นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราทำเองจ้า แซ่บหลายเด้ ราดด้วยน้ำจิ้ม เอ้ย ราดด้วยน้ำหมึก ไอ้จิ้มเลย ไม่ราดเราก็จิ้มเอา พูดผิดพูดแบบ พูดผิดพูดไม่ถูกก็ขออภัยด้วยเด้อจ้า พอดีลิ้นรัวนะ จะกลัวใครแย่งมาพูดเนี่ย จ้า ก็พยายามพลิกไปพลิกมาเนาะ มันก็อร่อยเด้อจ้า ของโปรดเลยเด้อเมนูนี้ พยายามพลิกไปพลิกมาเด้อจ้า ราดซีฟู้ดก็อร่อยเด้อ สีสวยมาก แค่หน้าตาก็น่าทานแล้ว หอมแล้วจ้า หอมแล้วเด้อพี่น้อง เราก็เปิดเตาเบาๆ นะจ๊ะ เดี๋ยวหมึกไหม้ ก็จะจิ้มซีฟู้ด จ้า ซูมใกล้ๆกล้อง หมึกก็จะฉ่ำๆนะ คอหมึก รอบหน้าก็เราจะเอาหนวดหมึกจ้ามาทำนะย่าง ชุบด้วยน้ำหมึก อร่อยอร่อยน้ำหมึกแบบน้ำหมึกก็ต้องปรุงด้วยนะ ปรุงด้วย ใช้แบบผงขมิ้นก็ได้ สีผสมอาหารก็ได้ แล้วก็เติมด้วยผงนัว แล้วก็ซีอิ๊วดำจ้า แล้วก็เอาชุบหมึกเลย นี่จ้า จิ้มกับไอ้ซีฟู้ดคือแบบแซ่บหลายเด้อ ขอบคุณที่รับชมด้วยจ้า อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะจ้า จะได้ไม่พลาดวิดีโอแซ่บๆใหม่ๆก่อนไผด้วยจ้า บ๊ายบายจ้า